สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าดวงความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะเมย์จะเปิดออกเป็นความรักของ part คนโสดและความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ ช่องนี้ตัดตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่รู้ราศีของตัวเองนะคะ สามารถที่จะเช็ค birth chart นะคะ ได้ในด้านล่างวิดีโอนะคะ ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์คนโสดกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดู ลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้หน่อยนะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีธนู ราศีพฤษภนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมและราศีกันย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอคำแนะนำ ขอไพ่ใบแรกให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์ไม่แค่รู้สึกว่า คุณอะอาจจะมีแนวโน้มที่จะไปช่วยเหลือใคร หรือว่าจะมีคนอื่นๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะ คุณจะได้รับผลประโยชน์นะคะ จากคนอื่นๆ หรือว่า คุณอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างให้คนอื่นนะคะ เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ไม่แค่รู้สึกว่ามันจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของ การทำ กิจการร่วมกันหรือว่า ความรักก็ได้นะคะ ทีนี้ไม่อยากจะบอกกับคุณนะว่าเดี๋ยวคุณนะจะได้เขียนหรือว่าคุณนะคะจะได้ create โปรเจกต์ใหม่ๆเมย์มองว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณนะคะ โดดเด่นไปในเรื่องของการงานของคุณมากกว่า หรือว่าถ้าเป็นความรักเลยเนี่ยไม่แค่รู้สึกว่า มันจะเป็นความรักที่มาพร้อมกับผลประโยชน์อะค่ะ ผลประโยชน์ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถ support เขาได้ หรือว่าช่วยเหลือเขาได้อะค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในบางท่านนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของโปรเจกต์งานอะเมย์ว่ามันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ คุณอาจจะไปช่วยเหลือเขา เขาอาจจะมาช่วยเหลือคุณ เป็นผลประโยชน์ที่เกื้อกูลกันนะคะ แล้วเดี๋ยว คุณกับเขาอะค่ะจะได้ร่วมหุ้นทำนู่นนั่นนี่ด้วยกัน มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันที่มันจะต้องช่วยเหลือกัน แล้วก็คอย support กันนะคะ เพื่อที่จะให้โปรเจกต์เนี้ยมันดำเนินไปอย่างที่ มันประสบความสำเร็จอะค่ะ มันจะดำเนินไปแบบที่ประสบความสำเร็จ แต่ทีเนี้ยมันจะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังวางแผนนะคะ ที่จะ ลงทุนร่วมหุ้นกับใครอะค่ะ เมย์มองว่ามันทำได้นะ แต่ทีเนี้ยอยากให้คุณนะคะ เช็คในเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีนะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่ทาโร่ขยายหน่อยค่ะ ทำไม ให้คำแนะนำถึงออกมาบอกคุณแบบนี้นะ อืม เรื่องเงินมาเลยอะค่ะ ไพ่เงินขึ้นเลยอะค่ะ ใบแรกเลย ชาวราศีสิงห์ อือฮึ คนโสดไม่ถามหน่อยว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณเคยร่วมหุ้นกับคนรักเก่าแฟนเก่าบ้างไหม แล้วก็มีเรื่องราวที่ว่าทะเลาะกันไปอะค่ะ คุณอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของการเงิน ด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบเงินเราเงินเธออะไรอย่างเงี้ย เราทำมากกว่าเธอแต่เธอใช้เงินมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยมีบ้างไหมนะคะ เพราะว่าไพ่เงินเนี่ยค่อนข้างขึ้นนะ คุณเลยเลือกที่จะเป็นโสดดีกว่า โสดแล้วแบบใช้เงินได้เต็มที่เนาะ หาเงินได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวเองเลยอะเนาะ อืม อือฮึ อือฮึ อืม ชาวราศีสิงห์เมย์มองว่า ความรักที่ คุณต้องทะเลาะกันในเรื่องของการเงินน่ะ มันมีการเงินเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านผ่านมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าจะต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องของการเงิน ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการเงินมันจะเป็นความรู้สึกที่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือว่าการให้และได้รับในเรื่องของความรู้สึกมันไม่เท่ากันนะคะ คุณอาจจะให้เขาไปเยอะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยทำอะไรในความสัมพันธ์หรือว่าไม่ค่อยที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ มีแต่คุณที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าโสดกับไม่โสดเนี่ยน่าจะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าประเด็นดราม่าหรือว่าปัญหา toxic มันเยอะอย่างเงี้ย คุณแค่รู้สึกว่าเป็นโสดเนี่ยมันน่าจะสุขใจมากกว่า มันเลยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยบางท่านเลือกที่จะเดินออกมานะคะ ทีเนี้ยตัวคุณน่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนละว่าณเวลาเนี้ยคุณจะเลือกคนที่หนึ่งเลย เขามีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนรวยอ่ะ เขาก็จะต้องเป็นคนที่สามารถดูแลชาวราศีสิงห์ได้ แล้วเมย์รู้สึกว่าคุณนะคะจะได้เจอนะ ณ ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอย คนที่คุณปรารถนาหรือว่าคุณเฝ้าฝันว่าเออวันใดวันหนึ่งคุณจะได้อยู่กับเขาแบบเป็นครอบครัวหรือว่าสร้างครอบครัวไปร่วมกันนะคะ ไม่ว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอนะชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวจะมีคนที่เขามี energy ของคนที่มีเงินนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะคะ อืม ชาวราศีสิงห์ในบางท่านคุณน่าจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เมย์มองว่า ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องราวที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์ใจนะ อาจจะเป็นภาพจำที่ไม่ดีในเรื่องราวของความรักในอดีตอะค่ะ หรือว่าถ้าในเวลาเนี้ยมีคนเก่าๆของคุณวนเวียนในชีวิตของคุณน่ะ เมย์มองว่าคุณควรที่จะตัดสินใจได้แล้วนะว่าคุณจะไปต่อกับคนเก่าๆในชีวิตของคุณที่เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ หรือว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองดี แต่เมย์แค่รู้สึกว่าณเวลาเนี้ยชาวราศีสิงห์ก็ ผลิตเงินอย่างเดียวเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากที่จะเป็นคนรวยอะ อยากมีเงิน เพราะแค่รู้สึกว่าเงินมันสามารถที่จะซื้ออะไรหลายๆอย่างได้ในชีวิต แล้วมันก็เป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเคยผ่านจุดที่ เคยมีครอบครัวนะ หรือว่าเคยอยู่กับแฟนที่แบบเป็นในเชิงของการที่ อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ คืออยู่ด้วยกันน่ะอะ ทีเนี้ยมันเลยทำให้คุณเห็นปัญหาหลายๆอย่าง แล้วคุณอาจจะเห็นปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยอะค่ะ มันเลยทำให้ชาวราศีสิงห์ในบางท่านเนี่ย make money อย่างเดียว ทำเงินอย่างเดียวนะคะ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็น เอ่อ พาร์ทของ คุณที่แบบโสด แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นเวลาที่คุณโสด แต่ว่าคุณก็ยังคง มีความคิดว่าเมื่อไหร่ที่มีความรักมันก็จะต้องมีเงินด้วยอะค่ะ อืม มีมองว่าตัวคุณจะเลือกคนที่เขาสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ ในรูปแบบของการแต่งงานมีครอบครัว ในรูปแบบของคนที่เขาจะดูแลและ support ชีวิตของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตคุณได้แต่งงานมีลูก เขาก็จะสามารถที่จะ support คุณในเรื่องของลูกได้ด้วย เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆได้ด้วย เรื่องการเงินได้ด้วย อย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบรวยมากๆ แต่ว่าเป็นคนที่สามารถดูแลคุณได้อะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกคนคนนั้น ในเดือนพฤษภาคมเมย์เห็นการเริ่มต้นใหม่ ของชาวราศีสิงห์ คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วกับคนเก่าๆ แล้วก็ความคิดความกังวลใจนะคะ ที่เกี่ยวในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อะค่ะ อืม เมย์ว่าคนเก่าๆของคุณจะกลับมานะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม เมย์ว่าคนเก่าๆในชีวิตของคุณที่เคยมีดราม่าที่เคยมี toxic ในชีวิตของคุณนะคะเมย์มองว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณครั้งนึงเขาจะคืนกลับมาหาคุณอีกครั้งนึงนะแต่เมย์แค่รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะรู้สึกสับสนใจ อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะสับสนกับตัวเองอยู่พอสมควรกว่าที่คุณจะตัดสินใจตัดคนคนนี้ออกไปได้อะค่ะ เมย์คิดว่าเขาน่าจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ และการติดต่อสื่อสารของเขาอะค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกเครียด มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่าย และมันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ แต่สุดท้ายแล้วเมย์มองว่าชาวราศีสิงห์จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตและเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองนะคะ คุณแค่รู้สึกว่าไม่เอาแล้ว คุณรอคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณในเชิงของคู่รักการแต่งงานมีครอบครัว และสามารถดูแลคุณได้ อืม ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ไม่มองว่ามีนะ ชาวราศี สิงห์ ไม่มองว่ามีค่ะ มี มีนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามามันก็จะเหมือนแบบคุณจะต้องเหนื่อยก่อน ก่อนที่คุณจะได้เจอกับความรักอะค่ะ คุณน่าจะต้องเหนื่อยก่อน จะต้องเจอกับคนคนนี้ก่อน หมายถึงว่าจะต้องเจอกับคนเก่าๆของคุณคนนี้ก่อนค่ะ คุณถึงจะได้เจอกับคู่ของคุณอะ คุณเคยได้ยินใช่ไหมว่าแบบเออเราอาจจะต้องแบบเจอคู่กรรมคู่จรก่อนที่เราจะเจอคู่แท้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ความรักของคุณก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ดวงของคุณก็จะประมาณนี้เลย ก็จะประมาณว่าเออเจอคู่กรรมคู่จรก่อนที่จะเจอคู่แท้อะค่ะ คุณจะต้องเหนื่อยก่อนที่คุณจะได้ความรักอะ คุณจะต้องเหนื่อยก่อนที่คุณจะได้เจอกับความรัก แล้วก็คุณจะต้องเหนื่อยก่อนที่คุณจะได้เจอกับรักแท้อะค่ะ ความรักที่เป็นของคุณชาวราศีสิงห์ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้อะค่ะ จบความทุกข์ใจ เมย์มองว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอนะ ชาวราศีสิงห์ ก็ในเดือนพฤษภาคมนี้มีแนวโน้มสูงมากว่าคนเก่าๆในชีวิตของคุณจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แล้วก็จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกเครียด รู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกเป็นทุกข์ใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับความรักของคุณ เนื้อคู่ของคุณ แล้วก็คู่แท้ของคุณนะคะ อย่างกับที่ไพ่บอกเลยอะว่า มันน่าจะ มีคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือว่าเข้ามาด้วยผลประโยชน์อะค่ะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณเคย support คนเก่าๆของคุณด้วยการให้เงิน ให้ยืมเงิน หรือว่าเวลาที่เขาแบบมีเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบคอยอยู่ คอยเคียงข้าง คอยให้คำปรึกษา หรือว่าคอยหยิบยื่นในเรื่องของเงินให้อะค่ะ เมย์มองว่าคนคนนี้ตอนที่เขากับคุณไม่ได้ ติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเขาน่าจะเป็นทุกข์อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นทุกข์ไปเถอะ อย่าให้ตัวคุณเป็นทุกข์เลยนะ เพราะว่าการกลับมาของคนคนนี้อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่พอสมควรชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้น ความรักของคุณที่คุณปรารถนา คนที่คุณอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย คนที่จะรักคุณและพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นความรักที่กำลังจะหวนคืนกลับมาหาคุณเนี่ยมันไม่ work นะเมย์จะต้องพูดแบบนี้ว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัดทิ้งได้ก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะชาวราศีสิงห์เนาะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเมย์ขอไพ่คำแนะนำอีกใบหนึ่งนะ คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องของความแตกต่างกันด้วยนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีผลกระทบนะในเรื่องของศาสนา คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะ ก็อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่าง อาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา หรือว่าความเชื่อนะคะที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะชาวราศีสิงห์ part ของคุณโสดนะคะ โอเคเดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงของ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อเลยนะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาของชาวราศีสิงห์นะโอเคเดี๋ยวเปิดลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขากันก่อนเลย ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะ ราศีธนู ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะเด่นธนูเนาะพฤษภ และพฤศจิกนะคะโอเคเดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำใบแรก ชาวราศีสิงห์บางสถานการณ์ที่คุณควบคุมไม่ได้อะนะคะไม่อยากให้คุณปล่อยมันผ่านไปนะ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณปล่อยสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ไปเนี่ยคุณจะรู้สึกโล่งนะ มันไม่มีอะไรที่คุณสามารถที่จะควบคุมได้ทุกอย่าง ชาวราศีสิงห์คุณไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะความรู้สึกของคนหรือว่าความรักของใคร คุณทำได้เพียงแค่ควบคุมความรู้สึกของคุณและความรักของคุณ คุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมให้ใครมารักคุณหรือว่าให้ใครมารู้สึกดีๆกับคุณได้หรือว่าเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปล่อยไป อะไรก็ตามที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เมย์อยากให้คุณปล่อยไปนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยื้อ คุณฉุดรั้ง มันมีแต่ที่จะทำให้คุณเหนื่อย การที่คุณพยายามควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อะค่ะ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะ จักรวาลพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คอยชี้แนะแนวทางให้กับคุณเสมอ เพียงแค่คุณนะคะจำเป็นที่จะต้องฟังเสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณ ฟังเสียงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ จักรวาลนางฟ้าประจำตัวคุณ พยายามที่จะสื่อสารกับคุณ จริงๆอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วนะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันมีการแก้ไข และมันสามารถที่จะแก้ไขได้ และสุดท้ายค่ะที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณนั่นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดควบคุม และปล่อยให้ทุกๆอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะถูกแก้ไขอย่างสวยงามเสมอนะคะ คุณชาวราศีสิงห์นะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้อยากให้คุณปล่อยผ่านไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่ขยายกันหน่อยนะคะ ทำไมไพ่ถึงออกมาขยายให้กับคุณแบบนี้ ทำไมไพ่ถึง ทำไมไพ่คำแนะนำถึงออกมาบอกกับคุณแบบนี้นะ เดี๋ยวเมย์ขอดูหน่อย เมย์ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ คุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ ในเรื่องของตรรกะ ในเรื่องของเหตุผลน่ะ อีกคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนเด็กมากๆเลย ทำอะไรเหมือนเด็กอ่ะ ทำอะไรแบบ ไม่ค่อยคิดอะค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่พอสมควร ที่สำคัญไม่ว่าคนคนนี้เขาจะอายุเท่าไหร่อ่ะ ภายนอกลุคของเขาอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย การที่เขาทำอะไรกับคุณเนี่ย อย่างกับที่เมย์บอกว่ามันเหมือนเด็กอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่ค่อยโตอะค่ะ <laughs> หมายถึงว่า เอ่อ จะให้เมย์พูดว่ายังไงดีอะ คือ กับคนอื่นอะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีมาดมากๆเลยอะ แต่กับคุณอะ เหมือนเขาจะเอาอะไร เขาต้องเอาให้ได้ดั่งใจอะ เหมือนเขาถือความคิดของเขาเป็นหลักอะค่ะ กับคุณอะ กับคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะดูแบบมีมาด แล้วก็แบบว่า เอิ่ม ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความเป็นผู้นำ แต่พอเวลาอยู่กับคุณเนี่ย เขาจะเอาอะไรอ่ะ เขาจะเอาให้ได้ดั่งใจเลยอ่ะ อยากได้อะไรต้องได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณต้องคอยแบบตามใจเขาตลอดเลย หลายๆครั้งที่คุณพยายามที่จะมอบโอกาสให้กับเขา หรือว่าพยายามที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนคนนี้ แต่มันแปลกตรงไหนรู้ไหม มันแปลกตรงที่เวลาที่คุณยื่นสิ่งดีๆให้กับคนคนนี้ คุณน่าจะได้รู้สึกว่า โอ้ มันดีจังเลย คุณจะรู้สึกดีจังเลยเมื่อเวลาที่คุณให้ของกับใคร แต่กับคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย มันทำให้คุณรู้สึกท้อ มันแปลกตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราให้ของกับใครเราจะรู้สึกดีใจ แต่เวลาที่คุณให้ของกับคนคนนี้ หรือว่าให้ความรู้สึกกับคนคนนี้ มันกลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ คนคนนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่พอสมควรเลยนะ มันจะต้องพูดแบบนี้ว่าเขามีอีโก้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณถึงจะต้อง ตามใจเขาอยู่เสมอๆ เอาจริง คนคนนี้ค่ะ เขามีความเป็นตัวเองสูงมากนะ เขาเคารพตัวเองสูงมากนะคะ และเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแคร์ใครด้วย ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ หลายๆครั้งที่เขาอาจจะโฟกัสชีวิตของเขามากเกินไป รักอิสระในชีวิตของเขามากเกินไป มันเลยทำให้การที่เขามองข้ามความรู้สึกคุณหลายๆครั้ง มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด จนบางครั้งคุณรู้สึกอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เลยนะ เอ่อ ชาวราศีสิงห์ เขามีคนของเขาแล้วหรือเปล่า เขามีคนในครอบครัวของเขาไหม ถ้าเขามีคนในครอบครัวของเขาอะค่ะ ตัวคุณรู้สึกว่าอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะ เพราะคุณรู้สึกว่าอยู่ไปอะ ความสัมพันธ์มันก็ ไม่ได้ถูกพัฒนาถึงแบบเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นอะ มันมีการตัดสินใจเกิดขึ้น มันมีการพูดคุยเจรจากันเกิดขึ้นนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และหาทางออกไม่ได้ ยิ่งอยู่ยิ่งเหนื่อย ยิ่งคุณพยายามเข้าหาเขา พยายามทำดีกับเขา พยายามให้สิ่งต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่าเออมันดีกับเขาอะ แต่มันกลายเป็นว่าตัวคุณนั้นเหนื่อย การที่คุณให้ของกับใครอะค่ะ หรือว่าคุณให้ความรู้สึกกับใครอะค่ะ ถ้าเขาเห็นคุณค่าจริงๆอะ คุณจะไม่ตกอยู่ ตามสถานการณ์หน้าไพ่แบบนี้อะ มันจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้อะค่ะ เหนื่อยจนรู้สึกว่าแบบเหนื่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้ฉันเหนื่อยมากกว่านี้ฉันไม่ไหวแล้ว มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นโสดก็ได้ ถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์นี้มันยากเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยเหลือเกิน คุณแค่รู้สึกว่าโอเค งั้นเลือกที่จะโสดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเดือนพฤษภากันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะ อืม ไม่รู้สึกว่าตัวคุณรู้ดีนะว่าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อสื่อสารกลับมา คนคนนี้ค่ะ ถ้าในช่วงเวลานี้นะ คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน เมย์รู้สึกว่าเขาส่องคุณหนักมากเลยนะช่วงนี้ เขาแค่รู้สึกว่าคุณหายไปเลย คุณทำอะไรอยู่ ทำไมคุณถึงไม่ติดต่อสื่อสารหาเขา แล้วก็เกิดข้อสงสัย ในเดือนพฤษภาคมนี้อะค่ะ เมย์รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะได้รู้ความลับ ของคนคนนี้นะ กับเรื่องบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนอะ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะได้รู้ละ อืม เมย์มองว่าคนคนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะพยายามประคับประคองคุณไว้ในชีวิตของเขา แต่เมย์รู้สึกว่าคุณน่าจะรู้สึกเหนื่อยมากเกินไปอะค่ะ คุณน่าจะรู้สึกแบบเหนื่อย เหนื่อยจนพอแล้วอะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะกลับไปหาคนคนนี้แล้วอะ เขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะ เมย์มองว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาแบบพูดคุยกับคุณว่าเออเป็นยังไง หายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวของเราจะเป็นไปยังไง เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม กลับมาครั้งนี้เขาจะมา offer ในเรื่องของความมั่นคงให้กับคุณนะ อาจจะเป็นความมั่นคงที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ถ้าคุณกับเขาเป็น friend zone กันมานานแล้ว เขาอาจจะเลื่อนสถานะให้กับคุณแบบ อาจจะดูแลคุณมากขึ้น แล้วก็อาจจะเลื่อนสถานะให้กับคุณแบบเป็นคนคุย เออ อะไรอย่างเงี้ย อืม ชาวราศีสิงห์ไม่อยากที่จะทะเลาะแล้วอะค่ะ เมย์มองว่าถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้กลับมาด้วยเรื่องของ การให้ผลประโยชน์กับคุณน่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าเขากลับมาในครั้งนี้เพราะว่าเขาอยากที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคุณน่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาอะค่ะ แล้วเขาไม่สนใจอะ แล้วการที่คุณเดินออกมาเนี่ย มันทำให้สิ่งดีๆที่เขาเคยได้รับมันหายไปด้วยอะค่ะ เขาเลยแค่รู้สึกกลับมาเพื่อที่จะเรียกร้องตรงนั้นที่คุณเคยให้เขา หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กลับมาแบบ ยื่นข้อเสนอให้กับคุณอย่างเช่น พาคุณไปนู่นนั่นนี่หรือว่าซื้อของให้กับคุณ ให้ค่าเลี้ยงดูคุณ หรือว่าแบบเปย์ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกลับมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคยให้เขามันหายไป แต่ชาวราศีสิงห์ตัดจริงนะ ในเดือน ไม่ไม่ต้องเปิดไพ่เพิ่มละ ในเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีสิงห์ตัดจริง เมย์แค่รู้สึกว่าคุณตัดจริงๆ คุณแค่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับคนคนนี้ คุณเลยเลือกที่จะเป็นโสดมากกว่า แม้ว่าเขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณ เขาไม่ได้เข้ามาแค่รอบเดียวนะ แต่คือเขาจะเหมือนแบบตื้ออะ ตื้อคุณ อาจจะเข้ามาพูดกับคุณหลายครั้งหน่อย แต่คนคนนี้เขาจะไม่ได้แบบเหมือนขนาดที่แบบว่ากลับมารักกันนะเราอยู่ไม่ได้ที่ว่าเออเราขาดเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ได้มาในเวนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่พอสมควร แล้วก็ค่อนข้างที่จะเคารพ เคารพตัวเองอยู่พอสมควร เวลาที่เขากลับมาเขาก็จะกลับมาแบบค่อนข้างที่จะมีมาดนิดหนึ่งอะค่ะ ชาวราศีสิงห์ แต่ถามว่าเขากลับมาไหมเมย์รู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมา แล้วก็กลับมาในครั้งเนี้ยกลับมาเพื่อที่จะขอโอกาสจากคุณ ทีเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะเอายังไงต่อกับคนคนนี้ แต่เมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะไม่เอาละ คุณน่าจะปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจบไปเลย เพราะคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะพยายามอีกแล้วอะคุณแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมามากพอแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องแบบทนทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันคงถึงที่สุดของคุณแล้วอะชาวราศีสิงห์ เห็นไหมเมย์บอกแล้วว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกนะ เหมือนกับคนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าการที่คุณไม่อยู่ มัน มีสิ่งดีๆหายไปด้วยอะค่ะ สิ่งดีๆที่คุณเคยยื่นให้กับเขา สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาอะค่ะ มันหายไปพร้อมกับการที่คุณเดินออกจากชีวิตของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้รู้สึกคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขา มันเลยทำให้เขาจะต้องกลับมาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขา เขาจะเข้ามาพยายามที่จะง้อคุณหรือว่าพยายามที่จะดึงคุณกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ชาวราศีสิงห์ แต่ไม่แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะพอแล้วอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ ผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ